ก็สวัสดีครับ สวัสดี FC ตอนเช้าๆ พี่น้องเอ้ย ก็มาเลาะดูไฮ่ดูนาดูไร่ดูนาพี่น้อง ก็เมื่อคืนก็ฝนตกพี่น้อง ดีใจหลาย ฝนตก แต่ก็ตกบ่แฮงดอกพี่น้อง ข่าวก็เหมือนที่ผมพูดให้ฟังอะไร พยากรณ์บอกว่าตกหนักตกแน่ ตกแช่ตกนาน ก็มาจริงอยู่พี่น้อง มาจริงอยู่ แต่ว่ามาแป๊บเดียวพี่น้อง มาแป๊บเดียว ดูน้ำก็ไม่เต็มสระพี่น้อง น้ำก็แห้งขอดแบบบ่เต็มสระน่ะ แล้วจะต้องตกอีก <laughs> กี่ครั้งพี่น้องเบิ่งเอา <laughs> กว่าฝนมันสิเต็ม กว่าน้ำมันจะเต็มสระนะ ก็โอ้ย มันคือมาแล้งแฮงแท้เนาะ คืออีสานล่างนี่มันแห้งแล้งพี่น้อง พอมันแห้งแล้งนี่ แล้วฝนตกก็นานๆ สิตกเทื่อ เดือนหนึ่งอ่ะ ตกประมาณสองครั้ง คือจั่งรอบที่ผ่านมาก็ตกตอนสิ้นเดือนนะพี่น้อง ตกตอนสิ้นเดือน แล้วก็เว้นทิ้งมาจนวันเนี้ย จนเมื่อคืนเนี้ยถึงได้ตกอ่ะ คือ 2 อาทิตย์นะพี่น้อง 2 อาทิตย์น่ะถึงได้ตกครั้งหนึ่งอ่ะ ต่อเดือนน่ะ แล้วตกก็ไม่ได้ตกแรงด้วยเมื่อคืนน่ะ ตกบ่ได้ตกแฮงเลยน่ะ ตกแฮงแค่แป๊บเดียว ดูดินพี่น้อง ดูดินดูน้ำดูนา น้ำไม่มีพี่น้องเอ้ย <coughs> ดู เป็นอะไรที่แบบ โอ้ จะใส่ปุ๋ยก็ไม่กล้า จะตัดใบก็ไม่กล้า เฮ็ดหยังก็บ่ได้ คือถ้าน้ำมานี่ ผมจะ เพราะว่ามันเลยแล้วเนาะ คือผมโสถิ่มแล้ว ถ้าน้ำมานี่ ผมว่าสิตัดใบลองเบิ่ง ตัดใบลองเบิ่ง แล้วว่าจะตัดต่ำซะด้วยซ้ำแหละ ก็คือมี FC ก็คอมเมนต์มา เข้ามาก็หลากหลาย ก็บอกว่าให้ตัดเลย ก็ <coughs> ถ้ามีน้ำผมก็จะตัดทดลองอยู่พี่น้อง จะทำทดลองดูปีแรก ว่าตัดในช่วงไอ้กลางเดือนกันยานี่ แล้วก็ตัดต่ำเนี่ย ตัดกลางลำต้นเนี่ย ว่ามันจะเป็นยังไง ส่งผลยังไง ผมอยากทดลองเบิ่งพี่น้อง ตอนนี้ผมรอน้ำอย่างเดียว ผมรอน้ำอย่างเดียวแหละ ผมว่าสิทดลองเบิ่ง แต่อันนี้นี่ <coughs> มันอยู่ใกล้ มันเป็นร่องตรงกลาง มันไม่ค่อยมีหญ้า ตรงนี้ผมอาจจะไม่ตัดพี่น้อง เพราะว่ามันตัดไปมันกลัวมันกระทบอะเนาะ ผมจะไปตัดตรงบริเวณที่มันหญ้ารกๆ นะพี่น้อง เนี่ยฝั่งนู้นน่ะ ที่มันมีหญ้าถั่วน่ะ เนี่ย ฝั่งนู้นน่ะผมจะตัด เพราะว่าหญ้าถั่วมันหลาย ผมสิตัด แต่ฝั่งเนี้ยหญ้ามันไม่ค่อยมี มันมีมันก็มีน้อยอะเนาะ เหมือนแบบเนี้ย มีก็มีน้อย แต่ถ้าน้ำมาผมก็จะใส่ปุ๋ยทีเดียวนะพี่น้อง ก็โอ้ยเนาะ จักสิว่ายังไง ที่ท่วมก็ท่วม เชียงรายแม่สายก็ โอ้ ท่วม ท่วมแบบ ท่วมจนไม่มีข้าวจะกินอ่ะ ท่วมแบบนั้นอ่ะ ท่วมจนข้าวตายน่ะ ผมดูลักษณะแล้ว แต่ถ้าแบบนี้แล้งก็แล้งจนข้าวตายน่ะ แบบ โอ้ย มันไม่มีอะไรที่พอดีเลยเนาะ โอ้ ประเทศไทย ลานินญา <laughs> ลานินญาเป็นจุดๆ ปีนี้เนี่ยเป็นปีแห่งลานินญา และก็ปีแห่งนามิยาด้วย นามิยาก็แถวของผมนี่แหละพี่น้อง ก็ <coughs> คลิปนี้พี่น้องจะมาพูดถึงไอ้เรื่องการใส่ปุ๋ยรับรวงเนี่ยพี่น้อง คือใส่แนวใด เทคนิคแนวใด ใส่แนวใดให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุด ให้ข้าวของเรานี่ได้รับประโยชน์สูงสุด คือลดการสูญเสียนะพี่น้อง สำหรับช่วงนี้ก็วันนี้ก็วันที่ 14 กันยายนแล้วเนาะ สำหรับข้าวมะลิ 105 กับข้าวเหนียว กข 6 ก็ใส่ได้แล้วพี่น้อง ใส่ได้แล้วแหละ สำหรับนาใครที่มีน้ำนะ แต่สำหรับนาใครที่ไม่มีน้ำก็รอไปอีกพี่น้อง รอไปอีก ยังเหลือเวลา <coughs> ยังเหลือเวลาอีกเป็นอาทิตย์ ก็รอได้ แม่นบ่ คือถ้าเราใส่ไปแล้ว แล้วถ้ามันไม่มีประสิทธิภาพก็ไม่รู้จะใส่ทำไมแม่นบ่ สู้ไม่ใส่ซะดีกว่า แม่นบ่ คือพี่น้อง ไอ้หลักการที่เราจะใส่ปุ๋ยรับรวงให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุด เพิ่มผลผลิตในนาข้าวของเราเนี่ย สำหรับ FC ที่ถามมา ก็ใส่แนวใด บอกเทคนิควิธีการแหน่ เพิ่นว่า ก็คือพี่น้อง หลักการใส่ปุ๋ยหรือว่าการ <coughs> ใช้ปุ๋ยเคมีในนาข้าวน่ะ มันก็มีทั่วไปนั่นแหละ คือเราก็พอรู้แหละ ก็เขาก็บอกให้ใส่ให้ถูกหลักอะเนาะ ก็คือถูกสูตร ถูกวิธีการ ถูกปริมาณ แล้วก็ถูกช่วงเวลา มันก็มีแค่นี้นะพี่น้อง หลักการของมันน่ะ ก็คือถูกสูตร ถูกสูตรก็คือสูตรใดล่ะ ก็สูตรที่ข้าวมันต้องการนะพี่น้อง สูตรที่ข้าวมันต้องการก็คือในช่วงเนี้ย ต้นข้าวเนี่ยมันต้องใช้ใบในการสังเคราะห์แสงเยอะมากๆ แล้วก็มันก็ต้องใช้สารอาหาร <coughs> เกี่ยวกับการสร้างแป้งเนี่ย สร้างรวงสร้างเมล็ดเนี่ยเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวหน้ากับตัวท้ายเนี่ย เราก็ต้องเยอะหน่อย สูตรที่ข้าวมันต้องการ ที่อันนี้ในประสบการณ์ที่ผมใส่น่ะ ก็คือผมเคยใส่สูตรไอ้ 21 4 21 แต่ทีนี้นี่ ก็ใส่ใกล้เคียงก็ได้ สูตร 20 5 20 ก็ได้ หรือว่า 20 5 25 ก็ได้ หรือว่า 20 8 20 ก็ได้ สูตรนี่ประมาณนี้พี่น้อง ผมจะใส่ทั้งสามตัว แต่ตัวกลางนี่จะน้อยกว่าเพื่อน แต่ตัวหน้ากับตัวท้ายเนี่ย ตัวไอ้ N กับตัว K เนี่ยจะเสมอกัน ก็เฉลี่ยก็ประมาณสูตร 20 5 20 พี่น้อง ก็ลองเอาสูตรนี้ไปใส่ลองเบิ่งพี่น้อง ถูกสูตรแม่นบ่ จบไปแล้วถูกสูตรอันหนึ่ง ถูกสูตรอันที่สอง ถูกปริมาณ ถูกปริมาณก็แนวใดล่ะ ก็ให้มันเพียงพอกับต้นข้าวมันต้องการ ก็นาทั่วไปก็ประมาณ 20 ถึง 25 กิโลกรัมต่อไร่พี่น้อง หรือว่า 25 ถึง 30 กิโลกรัมต่อไร่ กระสอบหนึ่งใส่ 2 ไร่นั่นแหละ หนึ่งกระสอบใส่ได้ 2 ไร่นั่นแหละ เฉลี่ยมันอยู่ประมาณนี้ เพราะว่าข้าวนาปีเนี่ย มันไม่เหมือนข้าวนาปังพี่น้อง มันตอบสนองปุ๋ยเร็ว เพราะฉะนั้นอย่าไปใส่เกินนี้ แม่นบ่ ถูกสูตร ถูกปริมาณ แม่นบ่ อันที่สามก็คือถูกวิธีการ ถูกวิธีการก็ถูกยังไงล่ะ ก็น้ำพี่น้อง เบิ่งน้ำอย่าให้มันเยอะ แล้วก็ปิดกั้นคันนา ฝนตกก็อย่าไปใส่ แม่นบ่ <coughs> แล้วก็ก่อนใส่ก็กำจัดวัชพืชให้มันหมดก่อน ถอนหญ้าถอนหยังให้มันหมด จั่งใส่ ให้ข้าวเรานี่ได้กินปุ๋ยได้เต็มที่ ก็ดูพี่น้อง บ่แม่นว่าใส่ไปแล้วน้ำไหลจ้นๆ อยู่ ก็หว่านปุ๋ยทึ่นๆ ใส่ วิธีการเลือกปุ๋ยนี่ก็สำคัญพี่น้อง ปุ๋ยละลายเร็ว ปุ๋ยละลายช้า เฮาก็ต้องมาเลือกเบิ่งพี่น้อง ดูนาเรานั่นแหละ ปุ๋ยทุกชนิดมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย แม่นบ่ เฮาก็เลือกเอา แล้วก็อันสุดท้าย <coughs> ถูกอิหยัง ถูกช่วงเวลาพี่น้อง ถูกช่วงเวลาก็สำคัญคือกันเด้พี่น้อง ถูกช่วงเวลาก็สำคัญคือกัน ก็ช่วงนี้แหละพี่น้องที่ข้าวมันตั้งท้องก็ช่วงกลางเดือนนี่แหละ ช่วงกลางเดือนกันยานี่แหละ เพราะว่าช่วงไอ้กลางเดือนตุลาข้าวมันก็ถอดฮวงอะเนาะ คือเราก็ต้องให้ข้าวมันได้มีเวลาสะสมอาหาร แล้วก็สร้างตัว แต่งตัว สร้างใบ สร้างลำต้นแม่นบ่ เพื่อที่จะถอดรวงในช่วงเดือนตุลา เพราะฉะนั้นถ้าเราใส่เร็วกว่านี้ หรือว่าใส่ช้ากว่านี้ มันก็อาจจะไม่เหมาะพี่น้อง มันก็อาจจะไม่เหมาะ ก็เหมือนกันน่ะที่เรา <coughs> เวลาเราจะกินข้าวเที่ยงอย่างเงี้ย บอกว่ามาเด้อ มากินข้าวเที่ยง แต่ที่ไหนได้กินข้าว 10 โมงเงี้ย กินข้าวตอน 10 นาฬิกาอย่างเงี้ย พี่น้องว่ามันเหมาะไหมล่ะ แล้วเราจะกินข้าวได้เยอะเลยล่ะ แม่นบ่ หรือไม่ก็ เอ้า เรากินข้าวเที่ยง แต่ว่ามากินตอนบ่าย 2 แบบนี้นะ มันถูกต้องไหมล่ะ มันเหมาะไหมล่ะ มันก็ไม่ค่อยเหมาะ แต่ถามว่ามันกินได้ไหม มันกินได้ แม่นบ่ ข้าวก็เหมือนกันนะพี่น้อง เวลาเราใส่นะ ใส่ให้ถูกช่วงถูกเวลาที่ข้าวมันต้องการ เพื่อให้มันได้ประโยชน์สูงสุดพี่น้อง ก็หลักการใช้ปุ๋ยในนาข้าวก็ ใส่ยังไงให้มันมีประสิทธิภาพ ใส่ยังไงให้มันได้ประโยชน์สูงสุด ก็ใช้หลักสูตรนี่แหละพี่น้อง ก่อนใส่ปุ๋ยรับรวงก็ใช้หลักสูตรนี่แหละ ถูกสูตร ถูกปริมาณ ถูกวิธีการ ถูกช่วงเวลาพี่น้อง ก็ประมาณนี้พี่น้อง เอาไป คือ ใช้ให้มันได้พี่น้อง ให้มันใกล้เคียงกับสี่หลักนี้ให้มันมากที่สุด แล้วมันจะมีประโยชน์สูงสุดพี่น้อง สำคัญสูตรปุ๋ยแล้วก็ช่วงเวลาเนี่ย ต้องพิจารณาดีๆ พี่น้อง โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่น้อง มันสิยาว เล่าสู่กันฟังมันสิยาว ขนาดพูดสั้นๆ อย่างนี้ยังมีคนมาบ่นมาคอมเมนต์ว่า โอ๊ย ทำไมพูดยาวจัง ว่าซั่น อ่ะ โอเคซะนะ ส่ำนี่ละ